Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Top Secret นะครับวันนี้กับผมวชิรวิทย์เก้าเอี้ยนทำหน้าที่เป็นพิธีกรครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็มีธุรกิจหนึ่งธุรกิจที่เป็นธุรกิจของข้าวแต่ไม่ใช่ข้าวธรรมดานะครับเป็นข้าวกล้องพันธุ์ Riceberry นะครับ ธุรกิจที่ผมพูดอยู่ในขณะนี้นะครับชื่อว่าธุรกิจนาวาข้าวกล้อง Riceberry นะครับ เขามีแนวคิดแล้วก็มี การทำกลุ่มตลาดการเจาะตลาดนะครับที่น่าสนใจมากเลยกับผมนะครับ อยากให้ผู้ชมทางบ้านนะครับ ได้รับความรู้ในตรงนี้นะครับส่วนที่เหลือมีความน่าสนใจยังไงเรามารับชม ได้เลยนะครับ ครับก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องขอเรียนเชิญคุณ Petchanok Laksanajan และคุณคุณอานนท์ทองเทพครับขอเชิญครับ สวัสดีครับเชิญนั่งครับผมเชิญนั่งครับ
ค่ะ
โอเคเรามาเริ่มคำถามแรกกันเลยนะครับ คือ ชื่อธุรกิจของคุณเนี่ยมีความเป็นมายังไงครับข้าวกล้องใช่ไหมครับนาวาข้าวกล้อง Riceberry เนี่ยครับ
ใช่ค่ะธุรกิจของเรานะคะชื่อธุรกิจว่านาวาไรเบอรี่ค่ะ
ว่า เบอร์รี่อ๋อครับผ่มแล้ว
ใช
แนวคิด เกิดขึ้นได้ยังไงครับมีที่มายังไงว่าทำไมต้องมาทำตรงนี้
ค่ะนาวา Riceberry นะคะเดิมทีเลยเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยพวกเราเนี่ยมีพื้นที่ถือครองนะคะ14ไร่2งาน เนื่องจากพื้นที่ เนี่ยจะพื้นที่จะมี พื้นที่สวนผลไม้เนี่ย6ไร่แล้วก็เหลืออีก8ไร่อะนะคะเราจึงคิดที่จะผลิต
อ่า อื ม
พืชที่ให้ผลตอบแทนเนี่ยค่อนข้างสูงค่ะเราเลยจึงมีแนวคิดที่จะปลูกข้าวกล้องข้าวพันธุ์ Riceberry แบบอินทรีย์ออกจำหน่ายนะคะเนื่องจากเพราะว่าคนในปัจจุบันเนี่ย
อืม
หันมาดูแลเอาใจใส่สุขภาพมากขึ้นนะคะ
ใช่ ครับใช่
แล้วก็ข้าวกล้อง Riceberry เนี่ยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับให้กลุ่มลูกค้าที่รักสุขภาพค่ะ
อืม
แล้วก็เพราะว่านอกจากนี้เนี่ยข้าวพันธุ์ Riceberry เนี่ยยังมีคุณสมบัติประโยชน์มากมายเลยนะคะอย่างที่รู้ๆ กันว่าเขาเนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระค่อนข้างสูงเลยค่ะนอกจากจะใช้รับประทาน เพื่อเสริมสร้างสุขภาพที่ดีแล้วเนี่ยยังรักษาโรคได้อีกด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวาน โรคมะเร็งแล้วก็ลดภาวะการเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดด้วยค่ะ
ผมได้ยินมาว่าทานข้าวกล้อง RiceBerry แล้วจะทำให้ผิวขาวจริงหรือเปล่าครับคุณนก
ใช่ค่ะ เรามีการวิจัยมีการ research มาแล้วนะคะว่าคุณสมบัติหรือว่าสารในข้าว RiceBerry เนี่ยสามารถทำให้บำรุงช่วยให้รักษาผิวพรรณให้ดีขึ้นนั่นเองค่ะแล้วก็ชะลอการแก่ก่อนวัยด้วยนะคะ
ครับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับใครอยากผิวขาวนะครับก็ เชิญลองมาชิมข้าวกล้องพันธุ์ RiceBerry ของคุณนกได้นะฮะ
ค่ะ
ส่วนคำถามข้อต่อไปนะครับ นอกจาก ข้าวกล้องพันธุ์ RiceBerry แล้วเนี่ยผมได้ยินคร่าวๆมานะครับว่าคุณนกเนี่ยคิดค้นผลิตภัณฑ์อย่างอื่นขึ้นมาด้วยมีอะไรบ้างครับ
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นข้าวอย่างเดียวเนี่ยก็จะไม่ดูทำก็ดูจะเป็นธรรมดาเกินไปนะคะ
นี
จะดูแบบ
่
ใครๆก็ผลิตได้อย่างเงี้ยค่ะ
อ่าใช่ครับผม
เราก็เลย มีแนวคิดความคิดสร้างสรรค์ที่จะผลิตนะคะสินค้าที่ทำมาจากข้าว RiceBerry ด้วยเนี่ยค่ะของเราเองเนี่ยมาผลิตเป็นคุกกี้แล้วก็ข้าวหลามด้วย ไม่ทราบว่าคุณโตเนี่ยเคยได้ยินเคยเห็นไหมคะว่า ผลิตภัณฑ์คุกกี้หรือว่าข้าวหลามเนี่ยทำมาจากข้าว RiceBerry
โอ้ผมไม่เคยได้ยินเลยครับผมได้ยินแค่ข้าวหลามทำมาจากข้าวเหนียวเฉยๆครับผม
ค่ะเราก็เลยคิดที่จะผลิตนะคะให้แตกต่างมากยิ่งขึ้นให้แบบผู้บริโภคเนี่ยได้ทานของหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะคะก็จะเป็นข้าวหลามที่ทำมาจากข้าว RiceBerry นะคะก็จะมี3ไส้3รสนะคะที่เราเลือกกันมาก็จะมีไส้เผือกไส้ถั่วดำแล้วก็ไส้มะพร้าวอ่อนค่ะแล้วก็ส่วนคุกกี้เนี่ยก็จะมี3รสเหมือนกันนะคะรสส้มรสบลูเบอร์รี่แล้วก็รสสตรอเบอรี่ค่ะ
อืม ครับแล้วก็สำหรับกลุ่มลูกค้าเป้าหมายนะครับที่คุณนกคิดไว้นะครับคุณนกจะไปทำธุรกิจ ในกลุ่มลูกค้าเป้าหมายยังไง
ใช่ค่ะที่เราคิด
ตรงไหนกลุ่มไหนอะไร
ค่ะที่เราคิดกันไว้นะคะคือเราเล็งกลุ่มลูกค้าที่แบบคนรักสุขภาพ แล้วก็กลุ่มสถานโรงพยาบาลนะคะที่เขามีนโยบายส่งเสริมให้ผู้ป่วยเนี่ยบริโภคทานอาหารเพื่อสุขภาพร้านค้าส่งข้าวสารภายในจังหวัดของเราเนี่ยค่ะแล้วก็กลุ่มธุรกิจร้านอาหารเพื่อสุขภาพ
อืม อืม แล้วอย่างนี้ก็คือรวมไปถึงคนที่รักสุขภาพหมดเลยใช่ไหมครับอ่าโอเค
ค่ะ
แล้วก็ เราจะล้วงลึกเข้าไปในธุรกิจของคุณนกแล้วนะครับ คุณผู้ชมจับตาดูให้ดีนะครับ ธุรกิจของคุณนกเนี่ย มีจุดแข็งจุดอ่อนนะครับคุณนกมีวิธี การคิดยังไงนะครับไม่ทราบว่าเปิดเผยได้หรือเปล่าคุณนก
อ่าได้ค่ะเพื่อรายการนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ
อ่ ต้องขอบคุณคุณนกด้วยนะครับที่สามารถเปิดเผยความลับของแนวคิดธุรกิจได้นะครับ
ค่ะ ค่ะก็
เชิญคุณนกอธิบายเลยครับผม
ค่ะก็เราก็ได้มีวิเคราะห์ออกมานะคะที่เขาเรียกกันว่า SWOT นั่นเองค่ะก็คือจะมีจุดอ่อนจุดแข็งแล้วก็โอกาสอุปสรรคนะคะจุดอ่อนของเราก็คือต้นทุนต่อหน่วยที่ใช้ในการผลิตเนี่ยค่อนข้างสูงค่ะ
อ่า
เออแต่ว่า
เพราะอะไรครับคุณนกถึงยังสูงอยู่
เพราะว่าการกระบวนการผลิตเนี่ยค่อนข้างพิถีพิถันใช้กระบวนการผลิตที่ค่อนข้างที่จะต้องคุณภาพต้องเป็นอันดับหนึ่งนะคะเราก็เลยต้องรักษาราคาให้ต่ำนะคะเพื่อรักษาลูกค้าในระยะยาวอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
สองก็คือผู้ประกอบการยังขาดประสบการณ์นะคะอย่างเช่นตัวดิฉันเองเนี่ยยังความรู้ยังไม่ค่อยเชี่ยวชาญเท่าไหร่อะค่ะ
อืม
แต่เราก็ยังรับมือโดยการจ้างเกษตรกรที่ผู้เชี่ยวชาญเข้ามาแล้วนะคะสามก็คือระยะเวลาในการรอผลผลิตเนี่ยค่อนข้างนานจุดแข็งบ้างนะคะจุดแข็งก็คือสินค้าและผลิตภัณฑ์ทุกตัวเนี่ยผ่านการรับรองคุณภาพค่ะสองก็คือช่องทางการตลาดเนี่ยหลากหลายนะคะสามก็คือ
อ๋อ
บรรจุภัณฑ์แพคเกจจิ้งเนี่ยสวยงามน่าดึงดูดค่ะ โอกาสบ้างนะคะโอกาสก็คือคู่แข่งขันในตลาดข้าวนี่ยังมีน้อยรายอยู่
ครับผม
แล้วก็จำนวนโอกาสอีกข้อหนึ่งก็คือจำนวนผู้ใช้แล้วก็เข้าถึงอินเทอร์เน็ตมากขึ้นเพราะว่าเรามีช่องทางการขายเนี่ยออนไลน์ด้วย
อ๋อคุณนกมีช่องทางออนไลน์ด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยหลายกลุ่มมากยิ่งขึ้นค่ะอุปสรรคก็คือคนทั่วไปเนี่ยยังไม่ค่อยรู้จักข้าวพันธุ์ riceberry เท่าที่ควรนะคะสองก็คือสภาพภูมิอากาศในการทำนาข้าวเนี่ยยังไม่แน่นอนสามก็คือสภาพเศรษฐกิจที่ค่อนข้างตกต่ำนั่นเองค่ะ
โอ้อุปสรรคเยอะขนาดนี้แล้วคุณนกนะครับมีคู่แข่งขันเยอะด้วยหรือเปล่าครับผม
คู่แข่งขันในข้าวในตลาดข้าวตอนนี้ก็ยังที่เห็นเนี่ยก็ยังมีน้อยรายอยู่นะคะเพราะว่าจะเห็นได้ว่า ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นผู้ประกอบการที่เขาที่เจาะกลุ่มลูกค้าในห้างสรรพสินค้าที่มีกำลังซื้อค่ะ
เออ
เช่นขายในห้างสรรพสินค้าในหัวเมืองต่างๆเนี่ยค่ะทำให้
อืม
หลงลืมหรือว่า ตก ขาดกลุ่มลูกค้าที่ หลงเหลือกลุ่มลูกค้าที่ไม่มีกำลังซื้ออย่างเงี้ยค่ะใช่ก็ค่อนข้างหาซื้อได้ค่อนข้างยากเราก็จะเจาะกลุ่มลูกค้าตรงนี้ด้วยนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเนื่องมาจากกระบวนการขั้นตอนในการผลิตข้าวเนี่ยค่อนข้างยุ่งยากพิถีพิถันนะคะจึงทำให้ผู้ที่จะเข้ามาทำธุรกิจเนี้ยค่อนข้างน้อย
อ๋อ อืมโอเคครับผม แล้ว สำหรับเป้าหมายแล้วก็ทิศทางที่กลุ่มธุรกิจของคุณนกเนี่ยดำเนินไปเนี่ย คุณนกมีทิศทางยังไงนะครับที่จะให้พาธุรกิจของคุณนกเนี่ยไปสู่เป้าหมายได้
เป้าหมายแล้วก็ทิศทางที่ธุรกิจนาวา RiceBerry วางไว้เนี่ยก็คือวิสัยทัศน์ค่ะวิสัยทัศน์ทางนาวา RiceBerry เนี่ยต้องการที่จะมุ่งมั่นพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะที่มีคุณภาพเพื่อสร้างแบรนด์ให้เป็นที่รู้จักทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ
ในอนาคตใช่ไหมครับโอเค
ใช่ค่ะ พันธกิจนะคะพันธกิจก็คือจะผลิตสินค้าที่มีประโยชน์แก่ผู้บริโภคแล้วก็ทำให้ผู้คนเนี่ยหันมารักสุขภาพใส่ใจสุขภาพมากขึ้นค่ะ เป้าหมายทางธุรกิจอีก5ปีข้างหน้าก็คือเพื่อให้แบรนด์เนี่ยเป็นที่รู้จักทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ
โอ้อีก5 ปีเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมต้อง
ใช
อดใจร่อดูกันว่าธุรกิจนี้จะไปได้ถึง5
ค่ะ
ปีหรือเปล่าแต่ผมว่าน่าจะอยู่ได้แบบ ยั่งยืน <laughs> ครับแล้วก็ กลยุทธ์สู่เป้าหมายนะครับ คุณนกเนี่ย มีกลยุทธ์ยังไงบ้างครับที่ว่า
อืม
พาธุรกิจไปสู่เป้าหมายได้อย่างเร็วขึ้น
มี3ส่วนด้วยกันนะคะกลยุทธ์นำไปสู่เป้าหมายเนี่ยหนึ่งเลยก็คือเน้นการส่งเสริมการประชาสัมพันธ์เนี่ยให้หลากหลายช่องทางเช่นเว็บไซต์ Facebook Instagram อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามีคนเข้าถึงมากขึ้นนะสองก็คือขยายสาขาให้เพิ่มมากขึ้นนะคะสามก็คือพัฒนาคุณภาพให้เป็นที่ยอมรับในระดับสากลนั่นเองค่ะ
อืม ในตอนนี้ก็เป็นที่ยอมรับของผู้คนหลายๆคนแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาถามคุณวัดบ้างดีกว่านะครับเพราะว่าคุณวัดนี่นั่งเงียบเงียบมานานแล้ว
ค่ะ
ครับผม
ผมอยากถามคุณวัดว่า คุณวัดมีวิธี การ วิเคราะห์ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียของธุรกิจและคู่แข่งอย่างไรบ้าง
ก็อย่างแรกเลยนะครับแรกเราก็ต้องไปสำรวจข้าว RiceBerry ก่อนนะครับก็ไปสำรวจข้าว RiceBerry ของผู้ใหญ่สมพงษ์นะครับอยู่ที่หมู่ที่2ตำบลไทรหมากอำเภอเชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
อ๋ออยู่ที่เดียวกับที่ทำธุรกิจอยู่แล้ว
ใช่ครับอยู่ใกล้ๆกัน
โอเคครับต่อไปเลยครับ
ก็จะมีผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียในธุรกิจของเราก็คือมีผู้ประกอบการผู้ใช้แรงงานธนาคารให้กู้ยืมผู้ค้าส่งในค้าปลีกผู้จำหน่ายวัตถุดิบรายย่อยและที่สำคัญก็คือลูกค้าครับที่ขาดไม่ได้เลย
ใช่แล้วครับ
นั้นเรามาดูผู้ประกอบการนะครับผู้ประกอบการของเราเนี่ยจะมีธุรกิจที่ว่าต้องการการเจริญเติบโตก้าวหน้าในทางที่ดีและยั่งยืน
อืม
โดยหวังว่าต้องมีรายได้เพิ่มขึ้นอำนาจต่อรองการเกษตรกรต่อรายย่อยต้องมี ประโยชน์ที่ในทางที่บวกขึ้น ในด้านของผู้ใช้แรงงานเนี่ยเราจะทำงานทุ่มเท แล้วก็มีค่าตอบแทนจากธุรกิจแล้วก็หวังว่าต้องมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นผลประโยชน์ต้องเป็นบวกอย่างเดียวนะครับ
อื
ต่อไปในด้านของธนาคารให้กู้ยืมก็จะปฏิบัติตามกติกาและเงื่อนไขที่มีต่อคู่สัญญาอย่างเคร่งครัดอย่างเช่น ที่ว่าต้องจ่ายหนี้สินหรือว่าเราไปกู้ยืมมาประมาณนั้นนะครับแล้วก็จะต้องได้รับดอกเบี้ยจากเงินกู้เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ต้องมีผลประโยชน์ที่ต้องในด้านเป็นบวก ต่อไปในด้านของผู้ค้าส่งและค้าปลีก หวังว่าเป็นพันธมิตรทางการค้าและคู่ค้าที่ดีได้อย่างยั่งยืน โดยมีปัจจัยที่ว่าต้องมีรายได้เพิ่มขึ้นกลไกทางการตลาดของผู้ค้าและ ของผู้ค้าปลีกและค้าส่ง ผลประโยชน์เนี่ยจะมีทั้งด้านลบและก็ด้านบวกแล้วแต่ทางตลาดค้าปลีก
โอเคครับคุณวัดผมมีพอดีผมอยากทราบนะครับว่าคุณวัดเนี่ยมีเครื่องมือในการปรับแผนธุรกิจหรือไม่นะครับที่ว่าเหมือนมีปัญหาขึ้นมาหนึ่งปัญหาแล้วคุณวัดเนี่ยใช้แผนอะไรในการปรับธุรกิจตรงนี้ปรับปัญหาตรงนี้ครับ
อ๋อครับ
เครื่องมือ
มีครับมี ก็มีเครื่องมือที่ว่าคุณเคยได้ยินอันนี้ไหมครับที่ว่า Blue Ocean
เคยครับ Blue Ocean Strategy ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็น ไอ้น่านฟ้า สีคราม
ช่วยอธิบายหน่อยครับเผื่อผู้ชมทางบ้านยังไม่เข้าใจ
บัวคีนะครับมันเป็นกลยุทธ์ที่กำหนดขึ้นมาเพื่อหลีกเลี่ยงการแข่งขันแบบดั้งเดิมโดยผู้ประกอบการต้องการพยายามให้พัฒนาสินค้าเนี่ยให้มีความแตกต่างไปจากธุรกิจของคนอื่นนะครับประมาณนี้ครับ นั้นเราก็มาดูในนวัตกรรมเชิงคุณค่าซึ่งประกอบไปด้วยสี่ส่วนด้วยกันนั่นก็คือตัวกระจัดตัวลดยกแล้วก็สร้าง ตัวกระจัดนะครับเราก็ต้องกระจัดช่องทางในการขายรูปแบบ QR code ออกไปก่อน
ครับแล้วก็แล้วทำอ๋อเมื่อก่อนนี่มี QR code ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อ๋อแล้วทำไมถึงได้เอาออกไปยกเลิกไปอะครับ
เพราะกลุ่มลูกค้านะครับจะมีลูกค้าในวัยทำงานหรือว่าผู้สูงอายุนะครับทำให้มีความจำเป็นน้อยขึ้นนะครับ
อ๋อก็คือไม่มีความจำเป็นคือมีความจำเป็นแต่ว่าน้อยในการใช้ QR code กับกลุ่มลูกค้า
ใช
ในช่วง่นี้อ๋อโอเคครับแล้วข้ออื่นล่ะครับ
นั้นเรา นั้นเรามาดูกันในข้อที่ว่าลดก็คือลดปริมาณในการผลิตในสินค้าที่ไม่ได้รับความนิยม
แล้ว
แล้วก็อีกข้อนึงก็คือยกระดับคุณภาพของผลิตภัณฑ์ให้มากยิ่งขึ้นมีกระบวนการผลิตที่ครบวงจรขึ้น แล้วก็ยกระดับการประชาสัมพันธ์ให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายมากโดยการเพิ่มช่องทางหลากหลายเช่น Facebook Instagram ประมาณนี้ครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับที่ว่าสร้างนั้นเหรอก็คือการขยายสาขาหรือแฟรนไชส์ให้เพิ่มมากขึ้นเพื่อรองรับกลุ่มลูกค้าที่หลากหลายและ ให้ครอบคลุมตามตลาดมากยิ่งขึ้นครับผม
นี่คุณนกคิดไว้หรือยังครับว่าจะขยายสาขาเมื่อไหร่
อืม ค่ะก็คิดไว้นะคะก็ประมาณถ้าธุรกิจเราไปได้ดีได้ผลตอบรับ่ที่ดีเนี่ยเราก็จะมีการขยายแน่นอนค่ะในเร็วๆนี้ค่ะ
ใช
เร็วๆนี้นะครับคุณผู้ชม
รอ รอฟังข่าวดีแล้วกันนะครับ
<laughs> จะมีข่าวดีเร็วๆนี้นะครับ
อ่า
ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะพักชมโฆษณากันสักครู่นะครับผม ในช่วงต่อไปนะครับเราจะมาล้วงลึกนะครับ เกี่ยวกับการตลาดแล้วก็การผลิตของธุรกิจข้าวกล้องนาวา Riceberry กันต่อนะครับแล้วก็ช่วงนี้เราพักชมโฆษณากันสักครู่ครับ
สวัสดีครับเฮีย สวัสดีครับ เฮียไม่เอาไส้หนูบอกว่าหนูไม่เอาไส้อะ
เราทำไปเพื่อใคร
นี่ยังไม่รู้อีกเหรอเพื่อใคร เพื่อเฮีย ตาหมาน พี่บ๊อบ พี่ยาม น้องดื้อ และที่สำคัญที่สุด
ตัวเองไง
เปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนเพื่อตัวเราเอง
นี่ไม่ใช่
ห้างหุ้นส่วนจำกัดเนเจอร์กิฟต์711
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Top Secret ในช่วงที่ 2 นะครับเมื่อกี้นะครับเราก็ได้รับความรู้จากคุณนกและคุณวัดไปแล้วนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจข้าวกล้องนาวา Riceberry นะครับ แล้วก็มี2ท่านนะครับที่เป็นหุ้นส่วนนะครับของข้าวกล้องนาวา Riceberry เหมือนกันนะครับที่มีความรู้เกี่ยวกับด้านการตลาดและการผลิตนะครับกับผมขอ เสียงปรบมือต้อนรับคุณ การจนาชัยคงและ คุณปิยนุชคดีได้หวังสวัสดีครับ เชิญนั่งครับผมทั้งสองท่านเลย นี่ก็เป็นหุ้นส่วนของข้าวกล้องธุรกิจ นาวา Riceberry กันอีกสองท่านนะครับ ครับ สำหรับในช่วงนี้นะครับ ทางรายการก็อยากจะ เรียนรู้เกี่ยวกับการตลาดแล้วก็การผลิตนะครับจากคุณเมย์และคุณปิยะนะครับให้มันเจาะลึกลงไปกว่าเดิมอีกนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของ ข้าวกล้องนาวา Riceberry นะครับ
ค่ะ
เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นข้าวใช่ไหมครับเป็นข้าวหลามด้วยแล้วก็มีคุกกี้ด้วย
ใช่แล้ว
ผมอยากทราบว่าแล้วอย่างนี้ กะยอดขายของธุรกิจเนี้ยอยู่ที่หลักอะไรครับในภายในหนึ่งปี
ค่ะขอสรุปสั้นๆเลยแล้วกันนะคะก็คือ
ครับ
ธุรกิจของเราเนี่ยนะคะปีนี้ก็คือมีการทำยอดขายอยู่ที่ประมาณ3,150,000 บาทนะคะ
โอ้
ค่ะ
หนึ่งปีนะครับเป็นหลักเลขหกเลยนะครับ
เลขเจ็ดค่ะ
แล้ว เลขเจ็ดนะครับขอโทษครับ แล้วก็
ส่วน
ช่องทางการจัดจำหน่ายเนี่ย กลุ่มธุรกิจของคุณเมย์เนี่ยมีช่องทางไหนบ้างครับผม
ช่องทางนะคะก็มีหลากหลายช่องทางด้วยกันนะคะก็คือหนึ่งก็จะมีการเปิดขายหน้าร้านโดยตรงนะคะ
อ๋อมีหน้าร้านด้วย
ใช่ค่ะก็มีออนไลน์ ค่ะส่วน ในอนาคตข้างหน้านะคะก็คือทางธุรกิจของเราเนี่ยค่ะได้มีการคิดว่าเราจะมีการจัดแบบ Delivery ขึ้นมาค่ะก็คือจะมีการจัดส่งสินค้าให้กับลูกค้าภายในละแวกใกล้เคียงนะใกล้เคียงนะคะหรือ
อื ม
จะเป็นภายในจังหวัดนครศรีธรรมราชอย่างเดียวก่อนค่ะ
อ๋อจะส่งมาเหมือนโทรมาออนไลน์ก็จะส่งให้
ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเคครับแล้วการส่งเสริมการตลาดเนี่ยเป็นมีวิธีการยังไงบ้างครับ
ก็การส่งเสริมการตลาดนะคะเราจะเน้นในการส่งเสริมแบบประชาสัมพันธ์นะคะทางเว็บไซต์ Facebook แล้วก็ Instagram ค่ะ
แล้วก็ การบริการลูกค้าล่ะครับ
การบริการลูกค้าของเรานะคะก็คือมีการจัดส่งสินค้าภายจัดส่งสินค้าฟรีภายในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะแต่ก็มีข้อจำกัดอยู่นิดนึงนะคะว่าลูกค้าเนี่ยต้องซื้อในปริมาณที่เรากำหนดไว้ค่ะเราถึงจะทำการจัดส่งให้ฟรีค่ะ
อ๋อ อ๋อ
แล้วก
แล้วกำหนดไว้เท่าไหร่ครับถึงจะจัดส่งไว้จัดส่งให้กับผู้คนที่โทรเข้ามาในจังหวัดนครศรีธรรมราช
็ ก็ จะก็มีกำหนดไว้ประมาณ1,500 บาทขึ้นไปค่ะเราจะมีการจัดส่งให้ถึงที่บ้านเลยค่ะ
อ๋อ โอ้
แล้วก็จะมีอีกกรณีหนึ่งนะคะก็จะเป็นการให้ความรู้ ในเรื่องของให้ความรู้ให้กับลูกค้าในเรื่องของข้าว riceberry ค่ะว่าโดยลูกค้าเนี่ยสามารถ เข้าสอบถามได้ทางออนไลน์ได้เลยค่ะเราจะมีการตอบคำถามให้โดยตรงค่ะ
อืม แล้วบริการหลังการขายนี่ก็คือจะมีการให้ความรู้อย่างนี้ใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวเรามาถามคุณปิยากันบ้างดีกว่าเหมือนคุณวัดตอนแรกๆเลยนะครับเข้ามาก็นั่งเงียบ
ง่วงนอนมากเลยค่ะ
<laughs> ง่วงนอนมากเลย
ใช่แล้ว
รายการเรายังเช้าอยู่เลยนะฮะ ครับสำหรับของคุณปิยะนะครับ ผมก็มีคำถามที่จะมาถามนะครับว่า แผนการผลิตนะครับหรือกระบวนการผลิตเนี่ย เป็นมีขั้นตอนยังไงบ้างครับคุณวิยา
เราต้องเกริ่นกันก่อนเลยนะคะว่าธุรกิจข้าวกล้อง RiceBerry ของเรานะคะทุกๆกระบวนการผลิตนะคะจะมีความพิถีพิถันเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะโดยเฉพาะขั้นตอนแรกนะคะจะเป็นการจ้างเกษตรกรนะคะที่มีความเชี่ยวชาญโดยตรงเลยนะคะแล้วก็กระบวนการแรกนั่นคือกระบวนการดำนานะคะก็จะมีความพิถีพิถันเช่นเดียวกันนะคะไปจนถึงการสีข้าวนะคะซึ่งทุกๆกระบวนการนะคะ ทางพนักงานของเรานะคะจะมีการตรวจสอบคุณภาพทุกๆขั้นตอนเนี้ยอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ
อืม
ค่ะไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนการเลือกซื้อวัตถุดิบข้าวเปลือกนะคะไปจนกระทั่งการออกแบบบรรจุภัณฑ์นั่นเองค่ะ
อืม
ค่ะและในส่วนของการแปรรูปนะคะเราก็ได้รับรู้มาก่อนหน้านี้แล้วนะคะว่าทางธุรกิจของเรามีการแปรรูปสินค้ามีอะไรบ้างนะคะก็คือข้าวกล้องกับคุกกี้นั่นเองนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะซึ่ง วัตถุดิบของเรานะคะจะมีการรับจากเกษตรกรในชุมชนโดยตรงเลยนะคะเพื่อที่จะสร้างรายได้ให้กับชุมชนด้วย
อืม อ๋อนี่เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการทำรายได้
ใช่แล้วละค่ะ
ให้กับชุมชน
ค่ะ
อีกครับ แล้ว ผมอยากทราบว่าเหมือนเครื่องจักรหรืออุปกรณ์หลักในโรงงานเนี่ยครับมีอะไรบ้างครับผม
เครื่องจักรในโรงงานนะคะหลักๆนะคะก็จะมีเครื่อง ทำความสะอาดข้าวเปลือกนะคะเครื่องดำนานะคะเครื่องคัดเปอร์เซ็นต์ข้าวเป็นต้นนะคะและที่สำคัญคุกกี้กับข้าวหลามนะคะก็จะมีเตาอบเครื่องนวดแป้งนะคะแล้วก็ฐานแม่พิมพ์ต่างๆนะคะเพื่อให้ สินค้าออกมาให้มีรูปแบบที่สวยงามนั่นเองค่ะ
คือทางกลุ่ม ทางธุรกิจของคุณมิย่าแล้วก็คุณเมย์เนี่ยครับเขาเน้น คุณภาพจริงๆนะครับเพราะว่าทุกขั้นตอนก็ต้องคิดว่าเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ
ต้องใส่คุณภาพการคัดสรรมาอย่างดีการทำอย่างดีเลย
ใช่ค่ะ
ต้องมีความพิถีพิถัน
เลือกวัตถุดิบอย่างดี ครับผม
ใช่
ครับสำหรับแนวทางการลงทุนหรือการคำนวณเนี่ยคุณปิยา มีวิธีการคำนวณยังไงหรือไปจ้าง นักบัญชีมาคำนวณให้หรือยังไงครับ
อันนี้เราจะมีพนักงานทำหน้าที่ตรงนี้โดยเฉพาะนะคะ
อืม
ค่ะ
ก็คือคุณวิยาก็แค่ไปดูคร่าว
ใช่เราจะทำการตรวจสอบในทุกแผนกนะคะซึ่งเราจะควบคุมเองทั้งหมดนะคะแต่ว่าเราจะจ้างพนักงานอีกทีในแต่ละตำแหน่งนั่นเองค่ะ
ๆอืมแล้วคุณวิยาได้คิด การ วิเคราะห์การคุ้มทุนหรือเปล่าเพราะว่าเราลงทุนไปแล้วเนี่ยมันจะคุ้มกับหรือเปล่ากับที่เราลงทุนไปหรือเปล่า
ใช่ค่ะเพราะว่าเรามีการวิเคราะห์ก่อนหน้านี้แล้วนะคะเพราะว่าธุรกิจของเรานะคะจะเกิดขึ้นได้เนื่องจากเราทำการเขียนแผนธุรกิจยื่นเงินเพื่อกู้จากธนาคารเพื่อมาลงทุนนั่นเองค่ะฉะนั้น
อืม
การวิเคราะห์ความคุ้มทุนนะคะต้องมีการวิเคราะห์อย่างแน่นอนค่ะไม่ว่าจะเป็นการวางแผนการเงินนะคะรายละเอียดต้นทุนต่างๆนะคะรวมถึงกำไรสุทธิต่างๆที่จะเกิดขึ้นภายในองค์กรนั่นเองค่ะ
อื นี่คือตั้งธุรกิจขึ้นมานะครับ
ค่ะ
แล้ว ราคาของผลิตภัณฑ์แต่ละอย่างอย่างเช่นข้าวกล้องข้าวหลามแล้วก็มีคุกกี้ใช่ไหมครับแต่คุกกี้ก็มีแยกออกมาอีกใช่ไหมครับเป็นกลิ่นรสองุ่นรสส้มรสอะไรอย่างนี้แล้วการตั้งราคา
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ
ของสินค้าแต่ละอย่างเนี่ยคุณมีวิธีการตั้งราคายังไง
ค่ะราคาสินค้านะคะถ้าเป็นข้าวกล้องนะคะเราจะแบ่งเป็นกิโลนะคะเกรด A เนี่ยจะกิโลกรัมละ160บาทนะคะส่วนข้าวหลามนะคะเราจะคิดเป็นกระบอกก็คือเราจะขายเป็นกระบอกละ45บาทนะคะแล้วส่วนคุกกี้นะคะเราจะขายเป็นกล่องนะคะกล่องละ45บาทซึ่งในกล่องนี้มันจะมีทั้งหมด5ชิ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นรสใดกลิ่นใดนะคะก็คือราคาจะเท่ากันหมดเลยค่ะ
อ๋อ อะไรก็ได้ใส่ผสมกันก็ได้ก็
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
ราคาเหมือนกันเท่ากัน
ใช่ค่ะ
แล้ว มีแผนกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับความรับผิดชอบต่อสังคมไหมครับคือเหมือนกับว่าไปมอบของเป็นที่ระลึกมีการช่วยเหลือสังคมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า มีค่ะค่ะทางธุรกิจข้าวกล้อง RiceBerry ของเรานะคะจะมี การ ช่วยเหลือสังคมนะคะคือการทำโครงการเกี่ยวกับ CSR นั่นเองนะคะซึ่งแต่ละปีนะคะเราทางธุรกิจของเราจะทำด้วยกัน2โครงการนั่นเองนะคะซึ่งโครงการแรกนะคะจะเป็นโครงการมอบข้าวให้น้องนะคะอิ่มท้องในวันปีใหม่นั่นเองค่ะค่ะเราจะมีการมอบสิ่งดีๆนะคะในทุกๆเดือนมกราของทุกปีนะคะซึ่งโครงการแรกนะคะจะมีการมอบผลิตภัณฑ์ข้าวกล้องนะคะให้แก่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้านะคะแล้วก็จะมีการเลี้ยงอาหารกลางวันด้วยนะคะที่สำคัญนะคะจะมีการเล่นกิจกรรมสันทนาการนะคะให้กับเด็กๆนะคะสร้างรอยยิ้มให้กับเด็กๆนั่นเองค่ะ
อืมนี่เป็นธุรกิจที่ว่า ดีแล้วก็ยังใจดีอีกนะครับช่วยน้องๆทุกๆปีแล้วมีโครงการอื่นไหมครับอีกไหมครับคุณวิยา
ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ มีโครงการที่2นะคะโครงการที่2นะคะเราจะจัดทุกๆเดือนมิถุนายนของทุกปีนะคะ
อืม
ค่ะโดยจะมีชื่อโครงการว่าเรียนรู้วิถีชาวบ้านไปกับนาวา RiceBerry นะคะ ค่ะ
เป็นยังไงครับคุณวิยาช่วยอธิบายหน่อยครับ
โครงการนี้นะคะจะเป็นการจัดกิจกรรมสร้างสรรค์การเรียนรู้ให้แก่น้องๆนะคะโดยที่เราเนี่ยจะนำน้องๆเข้าร่วมโครงการนะคะซึ่งน้องๆที่เข้าร่วมโครงการนะคะจะมีการเรียนรู้วิถีชาวบ้านนะคะในการทำนา ให้น้องๆรู้ว่ากว่าที่จะได้ข้าวแต่ละเม็ดนะคะชาวนาเขายาก
อืม
มีความเหนื่อยยากลำบากแค่ไหนกว่าจะได้แต่ละเม็ดนะคะซึ่งทางโครงการนี้เราจะสอนในทุกๆขั้นตอนให้กับน้องๆกันเลยทีเดียวนะคะ และยังจะมีการแทรกกิจกรรมการแข่งขันการดำนานะคะเพื่อสร้าง
อ๋อ
ความสนุกสนานให้กับน้องๆคลายเครียดไปด้วยนะคะ
อ่า
ได้ความรู้ไปด้วยนะคะที่สำคัญนะคะนอกจากโครงการของเรานะคะได้จัดขึ้นเพื่อสร้างประโยชน์ให้แก่สังคมแล้วนะคะเรายังสร้างรอยยิ้มนะคะคืนสู่กลับสังคมอีกด้วยค่ะ
โอเคนะครับเป็นโครงการที่ดีทั้งสองโครงการเลยนะครับ
ค่ะ
สำหรับธุรกิจเล็กๆนะครับเริ่มจากเล็กๆร่วมกันทำในกลุ่มทั้งหมด5คนนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็ได้รับความรู้หลายๆด้านเลยนะครับ เช่นการผลิตการเจาะกลุ่มตลาดแล้วก็การใช้วัตถุดิบนะครับ เราหวังว่านะครับผู้ชมทางบ้านที่ฟังอยู่หรือว่าที่ติดตามอยู่ในขณะนี้นะครับ ผู้ชมที่กำลังคิดที่จะเริ่มธุรกิจหรือทำธุรกิจแล้วประสบปัญหานะครับก็ใช้วิธีการคิด หรือการรูปแบบไปปรับใช้กับธุรกิจของท่านดูนะครับเผื่อจะได้ผลแล้วก็ สำหรับวันนี้นะครับรายการ Top Secret ก็ขอบคุณคุณเมย์คุณปิยาคุณนกแล้วก็คุณวัดเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ให้เกียรติมามอบความรู้ เกี่ยวกับธุรกิจนาวาข้าวกล้อง RiceBerry นะครับ สำหรับรายการ Top Secret นะครับเรากลับมาเจอกันได้ใหม่นะครับในทุกๆวันพุธเวลา 17 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาทางช่องวันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ